เรื่องเล่าเถ้าแก่เฉินกับเคล็ดลับปลาหลีฮื้อ การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ เมืองท่าอันรุ่งเรือง ริมแม่น้ำแยงซี มีเถ้าแก่เฉินผู้ร่ำรวยจากการค้าขายผ้าไหม เถ้าแก่เฉินไม่ได้มีต้นทุนชีวิตที่สูงส่ง แต่ด้วยสติปัญญาและกลยุทธ์การขายที่เฉียบคม ทำให้เขากลายเป็นที่รู้จักในฐานะพ่อค้าผู้ปราดเปรื่อง วันหนึ่ง ลูกชายคนเดียวของเถ้าแก่เฉิน ชื่อว่าเสี่ยวหลง กลับมาจากตลาดด้วยสีหน้าเศร้าสร้อย เขาเล่าว่าพยายามขายปลาหลีฮื้อที่จับมาได้ แต่ไม่มีใครสนใจซื้อเลย พ่อครับ ผมนำปลาไปวางขายตั้งแต่เช้า แต่ไม่มีใครสนใจเลยครับ คนอื่นขายดีกันหมด เสี่ยวหลงบ่น เถ้าแก่เฉินยิ้มอย่างใจดี ลูกเอ๋ย การขายของไม่ใช่แค่การนำสินค้าไปวางขาย แต่เป็นการเข้าใจความต้องการของลูกค้า และนำเสนอสิ่งที่พวกเขากำลังมองหาต่างหาก แล้วเถ้าแก่เฉินก็เริ่มเล่าเรื่องราวของเขา เมื่อก่อนพ่อก็เคยเป็นแค่เด็กส่งของเล็กๆ ที่ไม่มีใครสนใจ แต่พ่อสังเกตเห็นว่าชาวบ้านที่นี่นิยมนำผ้าไหมไปตัดเย็บเป็นชุดสวยงาม แต่ส่วนใหญ่ต้องเดินทางไปซื้อผ้าไหมจากเมืองอื่นทำให้เสียเวลาและค่าใช้จ่าย พ่อจึงเริ่มเก็บหอมรอมริบเงินที่ได้จากการส่งของ แล้วนำไปซื้อผ้าไหมจากเมืองอื่นในราคาถูก แล้วนำมาขายให้ชาวบ้านในราคาที่เป็นธรรม แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือ พ่อไม่ได้ขายแค่ผ้าไหม แต่พ่อขายความสะดวกสบาย และการประหยัดเวลาให้กับพวกเขาต่างหาก เถ้าแก่เฉินหันมามองเสี่ยวหลงและพูดต่อว่า ลูกลองคิดดูสิ คนที่เดินในตลาดวันนี้ พวกเขากำลังมองหาอะไรจากปลาหลีฮื้อ เสี่ยวหลงครุ่นคิด ก็คงอยากได้ปลาไปทำอาหารเย็นมั้งครับ เถ้าแก่เฉินส่ายหน้า ใช่ แต่ไม่ใช่ทั้งหมด ลูกต้องมองให้ลึกกว่านั้น คนจีนเชื่อว่าปลาหลีฮื้อเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดี และความเจริญรุ่งเรือง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเทศกาลตรุษจีน พรุ่งนี้ลูกลองทำแบบนี้ดู นำปลาหลีฮื้อไปวางขายเหมือนเดิม แต่ลูกต้องเล่าเรื่องของปลาหลีฮื้อให้พวกเขาฟัง บอกว่าปลาหลีฮื้อเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง และการรับประทานปลาหลีฮื้อในช่วงตรุษจีน จะนำพาความโชคดีมาให้ทั้งครอบครัว นอกจากนี้ลูกต้องสร้างความแตกต่างจากพ่อค้าคนอื่น ลองนำปลาหลีฮื้อมาตกแต่งด้วยริบบิ้นสีแดงและอักษรมงคล แล้วบอกว่าปลาหลีฮื้อของลูกเป็นปลาหลีฮื้อนำโชคที่ผ่านพิธีมงคลแล้ว ที่สำคัญที่สุดลูกต้องสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า พูดคุยกับพวกเขาด้วยความจริงใจ ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ และให้คำแนะนำในการปรุงอาหารจากปลาหลีฮื้อ เสี่ยวหลงทำตามคำแนะนำของพ่ออย่างเคร่งครัด ในวันรุ่งขึ้น เขานำปลาหลีฮื้อไปวางขายในตลาด พร้อมทั้งเล่าเรื่องราวความโชคดีและความเจริญรุ่งเรืองของปลาหลีฮื้อให้ผู้คนฟัง เขาตกแต่งปลาด้วยริบบิ้นสีแดงและอักษรมงคล สร้างความแตกต่างจากพ่อค้าคนอื่น และพูดคุยกับลูกค้าด้วยความจริงใจ ปรากฏว่าในวันนั้น ปลาหลีฮื้อของเสี่ยวหลงขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ผู้คนต่างแย่งกันซื้อปลาหลีฮื้อนำโชค เพื่อนำไปเสริมสิริมงคลให้กับครอบครัว เมื่อกลับถึงบ้าน เสี่ยวหลงเล่าเรื่องราวความสำเร็จให้พ่อฟังด้วยความตื่นเต้น เถ้าแก่เฉินยิ้มอย่างภูมิใจ ลูกเอ๋ย วันนี้ลูกได้เรียนรู้เคล็ดลับสำคัญในการค้าขายแล้ว การขายของไม่ใช่แค่การขายสินค้า แต่การขายเรื่องราว ความรู้สึก และคุณค่าให้กับลูกค้าต่างหาก บทเรียนจากเรื่องเล่า เข้าใจความต้องการของลูกค้า การขายไม่ใช่แค่การนำสินค้าไปวางขาย แต่การเข้าใจว่าลูกค้าต้องการอะไร และนำเสนอสิ่งที่ตอบโจทย์ความต้องการนั้น สร้างเรื่องราว การเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับสินค้า จะช่วยดึงดูดความสนใจและสร้างความรู้สึกร่วมกับลูกค้า สร้างความแตกต่าง การสร้างความแตกต่างจากคู่แข่ง จะทำให้สินค้าของคุณโดดเด่นและน่าสนใจมากยิ่งขึ้น สร้างความสัมพันธ์ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าจะนำไปสู่ความภักดีและความไว้วางใจในระยะยาว ขายคุณค่า การขายคุณค่าที่แท้จริงของสินค้าไม่ใช่แค่ราคา จะทำให้ลูกค้ามองเห็นประโยชน์และคุ้มค่าที่จะซื้อ เงินต่อเงิน กำไรที่ได้จากการขายสามารถนำไปลงทุนต่อยอดเพื่อขยายธุรกิจและสร้างความมั่งคั่งที่ยั่งยืน เรื่องราวของเถ้าแก่เฉินและเสี่ยวหลง เป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่า กลยุทธ์การขายที่เฉียบคม และความเข้าใจในจิตวิทยาของลูกค้า สามารถนำพาไปสู่ความสำเร็จในการค้าขายได้ แม้แต่สินค้าธรรมดาอย่างปลาหลีฮื้อ ก็สามารถกลายเป็นสินค้าที่สร้างรายได้อย่างงามได้ หากเรารู้จักนำเสนอและสร้างคุณค่าให้กับมัน เคล็ดลับเหล่านี้ได้ไม่จำกัดอยู่แค่การขายสินค้าเท่านั้น แต่ยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการทำงาน การบริหารจัดการ หรือแม้กระทั่งการใช้ชีวิตประจำวันได้อีกด้วย
เพราะทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่ต้องมีการนำเสนอและสร้างคุณค่าให้กับตัวเองเสมอ